เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามื้อนี้จูนกินขนมจีนน้ำยาป่าเนาะค่ะเนาะใส่ตีนไก่ค่ะ เนี่ย น้ำยาป่าค่ะ ผักหญ้าก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ มาพี่น้องเฮามากินแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ ได้เวลากวักแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้บ่าย2โมงเป๊ะๆค่ะ อยากกินน้ำยาที่ว่าไว้มื้อวานล่ะค่ะ นี่แหละ เมื่อคืนไปร้านคนจีน ไปหาลูกชิ้นปลาบ่มีก็เลยได้เต้าหู้ปลาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันพี่น้องผักหญ้าก็มีทำซัมที่นี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> The time now 2 p.m. I'm going to have rice vermicelli noodle with spicy fish soup. I added some chicken feet also. Come and enjoy my lunch. Early lunch today 2 p.m. <laughs> มาจ้าบัดที่นี่พี่น้องค่ะ จุนใส่เส้นขนมจีนโซ่เมียนค่ะเนี่ย Thin noodle here with Korean noodle rice vermicelli noodle มาพี่น้อง อากาศหนาวหนาวพี่น้องจ๋าเมื่อคืนยังหนาว <coughs> เข้าพิษซ่องกะหล่ำเนาะค่ะเนาะอ่ะกะหล่ำหมักทั่วค่ะหมักทั่ว หอมแดงค่ะผักเท่าที่มีเนาะค่ะ อันนี้ก็คาลิฟลาเวอร์ดอกกะหล่ำค่ะ ส่วนนี้เม็ดสตอค่ะ เม็ดสตอแช่แข็ง จูนก็กินบ้างบ่กินบ้างค่ะ มันก็เลยอยู่โดน เอามาตั้งปี2 ปีที่แล้วแล้ว มาค่ะ ทีนี้มากินกันค่ะ มาพี่น้อง <laughs> พูนพะเนินเลยค่ะ เดี๋ยวจูนจะขอใช้มือหยุมหยุมเอาค่ะจัง <laughs> มาบัดที่นี่นางงามสิพาลุยแซ่บๆบ่สิบ่จับก็ต้องจับพริกแห้งทอดค่ะพริกลูกโดดลูกเต้าหู้ปลาแซ่บค่ะไปร้านจีนนึกว่าสิได้ถั่วงอกนึกว่าสิได้ลูกชิ้นปลาบ่ได้เขาก็บ่เอาผักลงบุจ้ะแต่ว่าผลไม้เขาเอาลงหลายหลาย จูนบอกแฟนจูนว่าจูนขอว่า หวังว่าเขาคงสิยกเลิกเอาผักเอเชียมาขายเด้อ คันเขาบอกมาขายอีก ผู้ใดส่งหยังมา จูนจะไปหากินผักเอเชียทางใดบัดที่นี่ สตอแช่แข็ง มันดีคือเก่าค่ะ เส้นโซเมียนนิ่มดี จูนซื้อมาตอนจูนไป เกาหลีแล้วค่ะ หาดมันลงรถ ให้มันหมด เทียเดียวซะ กินซ้ำที่เฮาสิกินค่ะ จังบ่ได้ค้าง <laughs> น้ำยาแบบอีสานแซ่บพี่น้อง เฮ็ดบ้านๆเลย กระชายก็มีแช่ตู้เย็นไว้ มาลวกกระสุนค่ะมาลวกกระสุน ลูกชิ้นปลาอร่อย เอ้ย เต้าหู้ปลา นัวดี เมื่อคืนจุนก็ซื้อหน่อไม้ส้มมาอีกกระปุกหนึ่งค่ะ เหลืออยู่กระป๋องเดียวอยู่ร้าน ซื้อมาตุนไว้พี่น้อง ตอนนี้จุนมีสามกระปุก หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองจากไทยค่ะ แฟนจุนโทรมาค่ะเมื่อกี้ คลิปตัดไป <laughs> มากินต่อค่ะ คลิปคุบเป็นคือเก่าบ่ท่านนี่ ขอโทษค่ะ พอดีจุนสิเอาเอกสารที่ใช้ในการแต่งงานไหมคะ ไปให้สถานทูตสเปนอยู่ประเทศไทย เพิ่นตรวจสอบไหมคะ เลยเพิ่นสแตมป์ตาให้ จุนก็เลยบอกแฟนจุนว่า ให้อีเมลไปถามเขาแหน่ว่าจุนต้องจองคิวบ่ เพราะว่าญาติจุนสิได้ไปเฮ็ดให้แม่จ้ะ นางก็เลยโทรมาทางไลน์ คลิปตัดเฉยเลย <laughs> ลูกชิ้นปลานัว เอ้ย ลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลานัวนัว บอกอีกก่อนจ้ะพี่น้อง เปื่อยดีอยู่จ้ะ สีขึ้น เหลืองแต่งามค่ะ ตีนไก่กับมันดีค่ะ ทางหน้าตึก เขาล้างหน้าตึกค่ะ ตึกทางพุ่น ว่าจะมาหอดของจูนอยู่ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องหน่อยนึงค่ะ เครื่องเพิ่นเฮ็ดงานสเปรย์ เป็นหยังมือนี่ มือมาอ่อนอ่อนลอยแฮะ <laughs> จับหยังกับบ่อยู่มือ คือเมื่อคืนแฟนจูนจ้ะ กินข้าว มีดน่ะเหี่ยสามเทื่อเอาโลด น้ำยาจุนมาเย็นไว้ค่ะ เย็นจ่อยๆอยู่จ้ะ จูนจะแข้งจานค่ะ น้ำเลยไหลไปทางนั้น <laughs> แต่ว่าจะแข้งสิเหลียวบ่เห็นชัดปานใดค่ะ ของข้อดีค่ะ ลมแรงแรง หนาวบ่ปานใดเด้ค่ะ คันหนาวแล้วยังมีลมนำนี่ยังไปกันใหญ่ค่ะ ยังหนาวคักกว่าเก่า มีหยังติดจูนบ่จ้าพี่น้อง จูนเหลียวบ่เห็น เหลียวบ่เห็นเจ้าของปานใดค่ะ มันอยู่ไกลมือจูนเลยค่ะ กล้อง ลูกโดด วีซ่าที่ขอไปก็พอได้ฮู้ผลอยู่ค่ะ เขาเฮ็ดงานช้าๆ ค่ะ อ่านแต่คนอื่นเพิ่นคอมเมนต์เว้าว่า อยู่พี้ สเปนเขาเฮ็ดงานช้า พอมาเจอกับเจ้าของช้าคักอีหลี เพราะว่าจูนอยากฮู้ผลแม่จ้ะ ว่าสิได้คือบ่ได้วีซ่ากันแน่นี่ ตอนนี้จูนอยู่แบบรอวีซ่าแหมค่ะ เดี๋ยวนี้ไปไสจูนก็ต้องหิ้วพาสปอร์ต แล้วก็หิ้วใบที่จูนรอผลวีซ่าไปนำค่ะ เพื่อตำรวจเพิ่นตรวจ ไปแต่โตเดียวๆ บ่ได้แล้วค่ะ ต้องมีเอกสารไปนำ แต่ก่อนไปเดี่ยวๆ ได้ เพราะเราอยู่ในวีซ่าอยู่ เวลาไปเร็วครับ เสียงดังๆ ค่ะพี่น้อง จูนได้ยินอยู่แต่ว่าสิเข้ากล้องจูนบ่บุนี่จ้า คันสมมุติว่าเสียงเข้าจูนขออภัยเด้อค่ะเด้อ กินแล้วจูนสิเฮ็ดทอดมัน ทอดมันปลาให้แฟนจูนกินค่ะ มันดี เวลาก็เดินเร็วอีหลี ขนาดมาดามรัวกระสุนปังๆ แล้ว จังบ่ทันเวลาอยู่ คือขอลาค่ะ สิเล็มให้หมดแล้ว น้ำมันใส่ โอเคเนาะค่ะ เฮาก็พ้อกันส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาต้องพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ